เด็กขึ้นมาเป็น สำคัญเรื่องของเราสืบไป เมื่อวันคล้ายวันเด็ก หลวงตาให้คำขวัญวันขวัญวันเด็กจำของหลวงตาไปบ้างนะ ถ้าคราวหน้าเจอหลวงตาหลวงตาถามว่าคำขวัญวันเด็ก ของ หนึ่ง เรียนหนังสือ สอง นับถือผู้ใหญ่ สาม ห่างไกลยาเสพติด ใช้ไปสักสามปี เรียนหนังสือเป็นหน้าที่ของลูกๆเลยนะลูกนะ คำว่านักนี่คือ ทำมากๆทำบ่อยๆทำประจำเขาเรียกนัก ผู้ใหญ่ลูก เราเนี่ยอยู่มาได้เพราะผู้ใหญ่ มียอมเพื่อลูกหมดเลย ท่านบอกว่า มรดกของตระกูลประการที่สามห่างไกลยาเสพติดนะลูกที่นั่งอยู่หลังด้วย หนึ่ง สอง สาม ตะกี้มีอะไรแปลกๆหนึ่งเรียนหนังสือสองนับถือผู้ใหญ่ นับแล้วก็ถือด้วยลูก โท ภโร ยาเว รา สุ กา ตุ จัสสะ จยเส ติปนังลังสิริอา โน จัพโว คังโว งราคันโตสาสัพพธรรมา นุภาเว สวเทภวันตุเตภ วันตุเต
มารดาครูอาจารย์ ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ผลผลนี้เทอญ นังอภิวาเทมิ
ตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังทังปะทังทิทัง
รับเลยครับ นะ สามสิบห้านะนี่เรียนอะไรลูก อาจจะดาว ปออะไรมอ ปอ นี้นะ เรียนอะไรลูก นะ สามสิบห้านะลูก สามสิบห้านะลูกนะ สามสิบห้านะคะอันนี้โรงเรียนอะไรลูก นะ คุณประลังมีแค่ปหกไม่เหรอ ใช่ไหมไม่ปอะไรปหก สามสิบห้านะลูก นี่โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนอะไร นะปีนี้เออสามสิบห้านะลูกนะ นี่โรงเรียนอะไรตรงนี้มอะไรละ ตั้งใจเรียนนะลูกนะ สามสิบห้านะ นี่เรียนอะไรครับ เรียนประลังนะ ห้าได้ไหม ไม่ได้ไม่เป็นไร